สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel สรุปคืออะไรครับ สรุปคือบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คบกับเบสคำสิงเหรอ หรือยังไง มันเร็วไปหรือเปล่าครับ เร็วไหมมันเร็วไหม คือจริงๆแล้วบิ๊กกับเบสเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็พากันไปเจอแต่สิ่งที่ดีๆด้วยกันนะครับ มีคน มาสรุปว่าบิ๊กคบเบสจริงๆแต่ว่าต้องดูใจไปก่อน ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจอะไรเพราะว่าข่าวบางที่ ก็ไม่เสถียรนะครับก็ไม่ ลงชี้ชัดว่านี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่การเหมือนกับ เป็นการเปิดตัวมาแล้วโป๊ะเชะเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าประมาณว่าอ่ะเหมือนแพรวๆกับซันอะคู่จิ้นนะครับสู่คู่จริงก็คือเปิดคู่จริงก็คือใช้ชีวิตทุกอย่างปกติแล้วก็ ไม่โกหก ไม่หลอกลวง เพราะว่าคนเขาดูออกฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แพรวกับซันทำลงไปมันคือดีที่สุดแล้วมันคือการเปิดตัวแบบฉันไม่แคร์ ฉันจะมีชีวิตใหม่ของฉันฉันจะเดินทางและจับมือไปกับซันวงศธรเท่านั้น นี่คือบริบทของการเริ่มต้นใหม่ของแพรวพราว แล้วมันก็มีดราม่ามีนู่นนี่นั่นเข้ามาไม่จบมีแฟนคลับทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายมันก็เลยกลายเป็นว่า เหมือนไอ้นิวบอกอะนะคุณอยากจะ ฟาดฟันกันถือมีดดาบมาแล้วก็สู้กันกลายเป็นพระพิชัยดาบหักอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ พ้นทุกข์แล้วนะทางบิ๊กฟินแลนด์เขากล่าวเผยความรู้สึกในใจพ้นทุกข์แล้วนะ ที่ผ่านมาทุกข์อะไรครับที่ผ่านมาธุรกิจของ บิ๊กเขาก็แบบ นะคือไม่อยากจะพูดอะ คือมันดีอะครับขอนแก่นอย่างเงี้ยนะแล้วก็ที่ไหนอีกลงทุนคาเฟ่ นะครับเป็นเจ้าของเวทีเป็นเจ้าของอะไรอีกหลายๆอย่างและคาดว่าในอนาคตก็จะลงทุนอะไรอีกหลายอย่างโปรเจกต์เยอะเหมือนกันนะ วัย 25-26 อ่ะ เตรียมตัวเลยนะครับคนที่มีลูกอ่ะโปรเจกต์เยอะวัยรุ่นสมัยเนี้ย โปรเจกต์เยอะเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยคืออายุยังน้อยคนที่ใฝ่ดีเท่านั้นแหละที่จะมีโปรเจกต์ เยอะไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ผ่อนคลายแต่เขาตั้งใจที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จในแต่ละอย่างแล้วเขาค่อยปล่อยให้เงินมันทำเงินให้เขา เนี่ยแหละคือพูดคุยกันแบบสายนักธุรกิจเลย นะครับ แต่ พ้นทุกข์แล้วบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เผยความรู้สึกได้อยู่ในสังคมที่สะอาดสะอ้าน สังคมที่มันจะเดินสังคมดีๆสุดๆบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือคุณทิติวุฒินะครับก็ได้ออกมาเล่าแสดงความรู้สึกโล่งใจและเป็นสุขหลังผ่านพ้นช่วงเวลาที่มีปัญหาโดยระบุตัวเองได้พ้นทุกข์แล้วนะครับและมีความสุขที่ได้อยู่ในสังคมที่สะอาดสะอ้านสังคมที่มันดีมันเจริญสังคมดีๆซึ่งเป็นข้อความที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขามีประเด็นดราม่าและปัญหาการหย่าร้างกับอดีตภรรยาแพรวพราวแสงทองและกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ จะคบกันจะรักกันยังไงนะครับแอดก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตหลายๆอย่างนะแต่ที่ รู้ๆเลยก็คือความสุขของบิ๊กที่มันออกมาจากสีหน้าแววตานะครับแล้วก็เขาอยู่กับเบสเนี่ยเคมีเขาเข้ากันดีนะครับ ขายของด้วยกันได้แล้วก็มีความเป็นคู่จิ้น เป็นคู่จิ้น เล็กๆนะฮะ จิ้นแบบพอประมาณไม่ได้จิ้นเวอร์ไม่ได้จิ้นแบบอะไรขนาดนั้น ดูแล้วก็รู้สึกว่าโอเค อยากก็จิ้นก็จิ้นนะครับอยากจะเป็นแฟนก็เปิดตัวได้เพราะว่าทั้งสองคนก็รวยทั้งคู่เลย และที่สำคัญคือ บิ๊กเนี่ยนะครับถ้าได้รักใครจริงๆหรือ ทางเบสรักบิ๊กจริงๆนะครับ มันก็ต้องดีกับชีวิตใหม่ แน่นอน นะ คนที่เป็นแฟนคลับแพรวๆเนี่ย ก็คือไม่ต้องอะไรมากแค่เข้าใจแล้วก็ อยู่กับมันให้เป็น ใช้ชีวิตกับศิลปินที่ เราชอบดีกว่า คุณชอบบิ๊กเราชอบแพรวคุณชอบแพรวเราชอบบิ๊กอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือ สิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยอารมณ์ดี ทำให้เรารู้สึกฮิวใจทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเมื่อเขาแยกทางกันแล้วไปเจอ ในสิ่งที่ทั้งสองคนอะ เลือกนั่นก็คือสิ่งที่เขาเลือกแอดดิวคิดว่าคือสิ่งที่ดีที่สุด และไม่ต้องมีการแขวะกันนะครับว่าของแพรวๆเนี่ยเหมือนมาแตวของแพรวๆเนี่ยไม่ดีหรอกไม่มีความสามารถเกาะแล้วก็เป็นแมงดาอะไรเงี้ย เกาะกับแมงดาเนี่ยหยุดเถอะ รำคาญมุกเก่ามุกเสื่อม นะครับ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างเหอะนะรำคาญ นะครับตุ๊กแกก็ได้อะมาเกาะเนี่ยตุ๊กแกก็ได้ นะ คุณจะไปว่าเขาอย่างเดียวเนี่ย แล้วให้เขาต้องมาตั้งโต๊ะชี้แจงแถลงข่าวมีไมค์ทั้งหมด100 กว่าตัวไหมเอายังไงดีนะซูเปอร์สตาร์ซัน คืออย่าไปด่าเขาอย่าไปว่าเขาสิ คือคุณเป็นอะไรก่อนถ้าเกิดเขามาด่าคุณมาด่าพ่อล่อแม่ จะเข้าใจเลยแหละจะรู้เลยแหละว่ามันเป็นยังไง นะครับ ไม่จำเป็นต้องแถลงไม่จำเป็นต้องอะไรทั้งนั้นผู้ชายแท้ๆเขาจะไม่หยุมหยิมเขาจะไม่จุกจิกหรือสัมภาษณ์ใดๆเพราะเขามั่นใจน้องซันมีความมั่นใจที่สุดในการที่ใช้ชีวิต เพราะชีวิตของเขาคือมั่นมาตั้งแต่เด็ก ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะครับจนมาถึง คบแพรวๆเนี่ย น้องดูดีขึ้นเว้ยน้องโตขึ้นคาริสม่ามันออกมาออร่ามันออกมาทำให้น้องดูเปล่งประกายเมื่อคบกับแพรวๆนะครับ ส่วนบิ๊กกับเบสเนี่ยถ้าคบกันก็ไม่ว่านะไม่ตินะเพราะว่าน้องน่ารักทั้งคู่ นะครับสรุปคลิปนี้เดี๋ยวมีคนหาว่าแอดจะเอายังไง จะเข้าฝั่งไหนเข้าข้างฝั่งไหนจริงๆอยากจะบอกเลยว่าสังคมเนี่ยที่มันจะเดินขึ้นแวดล้อมที่มันดีขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของมนุษย์แล้วที่บิ๊กเขาอ้างว่า ช่วงนี้คือพ้นทุกข์แล้วนะครับ ได้อยู่ในสังคมใหม่ที่สะอาดสะอ้านสังคมที่มันเจริญสังคมที่มันดี เน้นนะครับที่มันเจริญแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาก็ถือว่าได้พ้นทุกข์ คือทุกข์ที่เราเห็นน่ะเราไม่รู้ว่าเลเวลไหนกับแพรวๆบิ๊กกับแพรวๆทะเลาะกันเลเวลไหนทุกข์ขนาดไหนเราไม่รู้แต่รู้ที่ว่าเขาเนี่ยพ้นทุกข์แล้วหมายถึงบิ๊กอ่ะเขาได้อยู่กับความสุขของเขาได้เห็นคนมากหน้าหลายตาที่ประสบความสำเร็จนะครับที่บิ๊กเขาโพสต์แบบนี้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยปัจจัยในการใช้ชีวิตนะครับหนึ่งคือแวดล้อมที่ดีแวดล้อมที่ดีมันจะส่งผลให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ยิ้มเหมือนกับเวลาฝนตกนะครับฝนกำลังจะตกพูดผิดฝนกำลังจะตกลงมาเนี่ยมืดครึ้มลมเย็นสบายเนี่ย feel แบบนี้คืออยากหามานานแล้วอะมันน้อยมากที่จะเกิดแบบนี้นะครับเดินตามทุ่งนาแล้วแบบโอ้โหทั้งวิวทั้ง ลมแรงนะครับพัดกระหน่ำแล้วแบบว่ามีท้องฟ้าออกครึ้มๆหน่อยแต่ฝนไม่ต้องตกนะอย่าเพิ่งตก <laughs> ถ้าตกมามันจะไม่ฟินจ้ะนะครับ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยคือสังคมที่ดีแวดล้อมที่ดีมันก็จะนำพาเราไปเจอในสิ่งที่ดีสังคมที่บวกสังคมที่รักกันสังคมที่ ไม่ใช่สังคมที่ตอแหลใส่กันนะครับการตอแหลก็คือตอแหลการที่เรามาเจอกันไลฟ์สดด้วยกันทำงานด้วยกันหรือเจอแต่สิ่งดีๆพานำกันไปเจอแต่สิ่งที่ ดีๆและ ไม่ใจร้ายกับเราเนี่ยแหละคือตอบโจทย์มากๆซึ่งแอดก็อยากได้ตรงนี้เนาะแต่ด้วยความที่ว่า บ้านที่เราอยู่อ่ะมันเป็น บ้านที่มันรอบล้อมด้วยบ้านที่เป็นทรงไทย นะครับของแอดดิวเป็น Modern Loft Modern Loft นะครับ ก็เข้าใจแหละ ทำยังไงได้อ่ะเพราะว่าน้องบิ๊กก็พ้นทุกข์แล้วส่วนแพรวๆเนี่ยก็ต้อง ใช้ชีวิตต่อไป นะมีสติเยอะๆนะครับทำอะไรก็ต้องคิด แอดดิวเนี่ยรักทั้งสองคนรักทั้งบิ๊กรักทั้งแพรว แต่ก็เข้าใจในมุมมองของแพรวๆเขาก็ผ่านประสบการณ์เขาก็มีแฟนนะครับเขาก็ย่อมรู้ว่าอะไรจะเป็นยังไงต่อไปเพราะเขาชัดเจนในการเปิดครั้งนี้ชัดเจนไปเลยเปิดตัวเลยเอาให้แบบว่าจบๆไปเลยแล้วก็แวดล้อมจะดีหรือไม่ดีเดี๋ยวเขาแก้ปัญหากันได้เองเพราะสัญชาตญาณมนุษย์คือเขาต้องเอาตัวรอดเขาต้องแก้ไขปัญหาไม่ใช่ว่าเห็นปัญหาเข้ามาแล้วเรายืนนิ่งยืนเฉยนะครับอันนี้ไม่ดีนะสรุปก็คือทุกคนมีความรู้สึกมีหัวใจเนาะ เบสก็มีความรู้สึกบิ๊กก็มีความรู้สึกซันแพลวก็มีความรู้สึกฉะนั้นความสุขของทุกคนมีหมดอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ตอนไหนแล้วก็ เราจะไปเจอคนที่มีความสุขด้วยกัน ได้นะครับโดยเฉพาะเวลาที่เรานั่งพูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็น จัดทริปดีไหมดีไหมครับจัดทริปท่องเที่ยวหรือประชุมกินเลี้ยงหรือจะมีการ celebrate เฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยนะมันเกิดขึ้นได้หมดเดี๋ยวสิ้นปีเตรียมตัวเลยนะครับต้นปีผู้ผิดครับต้นปีเตรียมตัวเลยนะฮะงานแต่งแพรวพราวซันโอ้โหนะยินดีกันไปและไม่ต้องดราม่าด้วยนะว่างานเล็กงาน ปัญญาอ่อนงานกะโหลกกะลาไม่ต้องไปวิจารณ์เขา คุณวิจารณ์เขามากๆตัวคุณเองมันจะต่ำลงนะครับมันจะไม่สูงขึ้นนะถ้ามันไม่สูงขึ้นแล้วมันต่ำลงแล้วมันไม่ยอมสูงขึ้นนะครับมันก็ต้องถูกเนรเทศออกไปเพราะอะไรครับคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเวลาเขาถ่ายทำเวลาเขาทำพรีเวดดิ้งหรือทำอะไรก็ตามแต่สมัยเนี้ยเขาจะมีเป็นชิปนะครับไมโครชิปคือฝังไว้ในโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือจะเป็นAndroid นะฮะทุกอย่างคือมันจะมี ตัวที่เป็นชิปไว้เปิดภาพดูไว้เปิดคลิปวิดีโอดูไว้ทำอะไรก็ได้ที่ เราได้ไฟล์มาแล้วก็เอามาเปิดดูกันนะครับ แต่ถ้าใครทำงานไม่ดีมีอคติหรือเป็น spy หรือคนมาสอดส่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เนรเทศมันออกไปเลยนะจ๊ะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะพ้นทุกข์แล้วดีใจด้วยครับบิ๊กเฮงเฮงเฮงนะส่วนแพรวๆก็ดำเนินหน้าต่อไปกับชีวิตของคู่รักของเขาเขาก็มีความสุขของเขาดีและเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนกับใครนอกจากใครที่มา เป็นปัญหากับเขา เขาก็ไม่สนใจเพราะว่าปัญหาของคุณคุณรับจบแค่นั้นเองนะครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ